อัปเดต 7 รายการสินค้าที่เงินดิจิทัลสามารถซื้อได้ล่าสุดซื้ออะไรได้บ้าง คลิปนี้มาอัปเดตให้นะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนตามที่ทุกคนได้ทราบเลยนะคะว่าเงินดิจิทัลนั้นห้ามซื้อสินค้าหลายอย่างนะคะวันนี้ก็เอารายการสินค้าที่ยังซื้อได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็รอนะคะและก็มีความหวังในการที่จะนำเงินดิจิทัลนี้ไปซื้อสินค้าค่ะ ก็จะได้รู้ว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีอยู่ 7 รายการด้วยกัน ซึ่งการใช้จ่ายนี้นะคะ ก็จะต้องใช้จ่ายในอำเภอที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ 1 ค่ะจะต้องเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ อย่างเช่นข้าวสารไข่ไก่น้ำมันน้ำปลานะคะ ของที่เรากินที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสามารถซื้อได้เลยนะคะ 2 เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ 3 ยารักษาโรค เช่น ยาแก้ไอยาแก้ไข้ยาแก้ท้องเสียเป็นต้นนะคะ พวกยาสามัญประจำบ้านอะไรแบบนี้นะคะ 4 ธูปเทียน เครื่องสักการะชุดถวายสังฆทาน 5 สินค้าเพื่อการศึกษานะคะ อย่างเช่น ชุดนักเรียนนะคะ เครื่องเขียนสมุดปากกาดินสอเป็นต้น อันนี้เกดคิดว่าดีเลย เพราะว่าใน 6 เดือนที่เขากำหนดระยะเวลาให้เราใช้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงใกล้ๆเปิดเทอมพอดีนะคะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำเงินดิจิทัลนี้นะคะ ไปซื้อชุดนักเรียนมาให้ลูกได้นะคะ ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้เยอะเลยนะคะทุกคน 10,000 บาทเนี่ยซื้อให้ลูกได้ 2 คน 3 คนก็ซื้อได้นะคะ 6 สินค้าวัตถุดิบเพื่อการเกษตรนะคะ อย่างเช่น ปุ๋ยยา ยาปราบศัตรูพืชเมล็ดพันธุ์เป็นต้นนะคะ และ 7 นะคะก็เป็นสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเช่น ผักสดผลไม้อาหารสดเครื่องจักสานเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือรายการที่เราสามารถซื้อได้นะทุกคน ส่วนรายการต้องห้ามนะคะ สินค้าต้องห้ามที่ซื้อไม่ได้เนี่ยจะมีมาเพิ่มไหมรายการที่เราสามารถซื้อได้จะมีอีกหรือเปล่าเนี่ยก็รออัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง และจะเอาไปซื้ออะไรวางแผนกันแล้วหรือยังนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้เกดก็นำข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะคะใครคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ